ตักหลายเนื้อปลาสิแตก
มาครับพี่น้องครับ ในมื้อนี้ก็มีเมนูครับ ปลากดครับ ปลากดเหลืองนะครับ ได้มาจากตลาดนะครับ เห็นมันโตสวยๆงามๆครับ พอดี ต้มซดฮ้อนๆครับมื้อนี้ มาจัดกันเลยครับผม มาครับผม อันดับแรกก็เตรียมเครื่องต้มครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ลูกโดดนำครับ พริกสด อันดับแรกผมก็สิทำการคั่วเครื่องต้มก่อนครับ คั่วใส่กระทะให้มันออกกลิ่นหอมๆก่อนครับ นี่เทลงไปเลย แล้วก็ทำการคั่วเครื่องก่อนครับ ให้มันหอม มันสิได้หอมครับ เวลาใส่ต้ม ไปครับ จวด เอามาครับ เครื่องก็เริ่มสุกกันแล้วครับ สุกแล้ว แล้วก็เอาลงไปโขลกครับ โขลกให้กลิ่นมันออกครับ จักหน่อยหนึ่งครับ โขลกบ่ต้องนุ่นๆนะครับ โขลกแบบหยาบๆครับ บ่ให้กลิ่นมันออก นี่ครับ ไป เอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินเลยครับ สุดยอด หอม เอาละครับ ตำเครื่องแล้วก็ส่งต้มเลยครับบัดนี้ ใส่มะขามเปียก คนอร์ รสดีลงไปครับ เครื่องปรุงเฮานะครับ ต้มน้ำร้อนๆ แล้วก็ใส่เครื่องที่เฮาตำแบบหยาบๆนี่ครับ ลงไปเลย นี่ โอเคครับ นี่ แล้วก็ต้มให้น้ำมันร้อนครับผม น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วผมก็สิใส่ปลานะครับ อันนี้ลงไป ปลากดหินครับ มีแต่โตงามพอดีต้มแซ่บๆครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่แหละครับ จิกๆให้น้ำท่วมครับผม แล้วก็ปล่อยน้ำมันเดือดครับ แล้วครับผม ปลาเริ่มสุกแล้วครับ เราก็ใส่ผักลงไปเลยนี่ ใส่ผักต้นหอมผักชีนี่แหละครับ ผมใส่อันนี้ลงไป กะเพราลงไปนะครับ มันจะได้ซดร้อนๆ จิกๆๆ จิกลงไป เอ้ย หอม บ่แซ่บจักสิว่าแนวใดครับพี่น้อง เอาละครับปล่อยให้ผักสุกจักคราวครับบัดนี้ ก็สิมาจัดการจวดครับต้มยำปลากดเหลืองนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ปิดฝาก่อนครับไป
โอ้โห กลิ่นหอม ตักอะไรเนื้อปลาสิแตก
มาครับพี่น้องมานี่ไป สุดยอดนี่ ต้มปลากดครับโอ้ย กดเป็นตูเลย มื้อนี้ต้มครับได้เมนูต้มมื้อนี้ ครับ แล้วก็กับหมกหน่อไม้งวดก่อนครับมื้อนี้ยังเหลืออยู่หมกหนึ่ง เสียบคือเก่าครับพี่น้องครับ มาลองซดน้ำก่อนซดน้ำก่อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สุดยอดสุดยอด ข้าวเหนียวครับฮ้อนๆปั้นนี่ คุยหมกหน่อไม้ก่อน ซิมหมกหน่อไม้เบิ่งก่อน เด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดพี่น้องลองไปข้าวเต็มปากอาหารเต็มปาก มา สุดยอด สุดยอดพี่น้องมาเด้อกินข้าว สุดยอด มาครับกินข้าวบาด หมกหน่อไม้ มะเขือมะเขือ เขืออ่อน หมักตัวใหม่ครับ ต้มปลากดก็สุดยอดพี่น้องเอ้ยอยากให้ได้กิน ถ้าได้กินนี่แห้งสิจัง เด็ดหางออกเด็ดหางออก น้ำตำ ส่วนนี้แนะนำครับลองตามเลยครับ แซ่บแน่นอน มาเหลือ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเด้อนัยซ่า พาม่วนครับ คลิปหน้ามีอย่างเด็ดๆตามเดี๋ยวขอเวลากินก่อนครับ
จะให้เราเปิดดีเอาคุณผู้ชมลองไปฟังกันนิดนึงค่ะ